สวัสดีครับพี่น้องท่านละครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ลูกาบท23นะครับข้อ 39ถึง43 แต่ผมจะอ่านแค่ 2 ข้อด้วยกันนะครับคือข้อที่ 39 กับข้อที่ 41 นะครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึงฝ่ายคนหนึ่งในผู้ร้ายที่ถูกตรึงไว้จึงพูดหยาบช้าต่อพระองค์ว่าท่านเป็นพระคริสต์มิใช่หรือจงช่วยตัวเองกับเราให้รอดเถิดข้อ 41 บอกว่าและเราทั้งสองสมควรกับโทษนั้นจริงเพราะเราได้รับผลสมกับการกระทำแต่ท่านผู้นี้ไม่ได้กระทำผิดอะไรเลยจากพระคัมภีร์ใน2ข้อเนี่ยนะครับเป็นภาพของผู้ร้าย2คนที่ได้มีทัศนคติที่ถูกต้องกับผิดกับถูกต้องเนี่ยนะครับคนที่ผิดเนี่ยนะครับเขาคิดถึงแต่แค่ตัวเองส่วนคนถูกต้องนั้นก็คิดถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะช่วยเหลือเขาวันนี้เมื่อเราพูดถึง2ผู้ร้ายบนกางเขนเนี่ยนะครับแน่นอนคำว่าผู้ร้ายนะครับในภาษาเดิมคำว่าผู้ร้ายมาจากคาคูกอสซึ่งหมายถึงอาชญากรและแน่นอนคำว่าอาชญากรนั้นก็คือคนที่จะต้องรับโทษอยู่แล้วซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้อาชญากรคนนี้แทนที่จะมองเห็นความผิดของตัวเองในคนแรกเนี่ยนะครับเขากลับมองไม่เห็นครับพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าท่านเป็นพระคริสต์ไม่ใช่เหรอจงช่วยตัวเองกับเราให้รอดเถิดพระคัมภีร์ใช้ว่าพูดหยาบช้าต่อพระองค์และเองเราจะสังเกตว่าคำพูดของเขานั้นเป็นคำพูดที่น่าสงสารมากครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงจิตใจของคนแข็งกระด้างในโรมบท2ข้อ5บอกว่าเพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจท่านก็สั่งสมโทษกับตนเองคนที่ไม่ยอมกลับใจไม่เสียใจความผิดพลาดของตัวเองก็หาเรื่องให้กับตัวเองครับเช่นเดียวกับพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสว่าพวกนี้เป็นคนหน้าซื่อใจคดนั่นคือผู้ร้ายคนแรกนะครับบนกางเขนอันที่2ครับกางเขนนอกจากจะเป็นกางเขนของผู้ร้ายคนแรกที่เป็นความตายอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับอันที่2เป็นกางเขนของการฟื้นใจและรับการช่วยกู้เป็นกางเขนของผู้ร้ายคนที่2ครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงเมื่อเขาเพ่งดูที่พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับเขาเองนั้นเขามองเห็นอะไรในข้อ 40 บอกว่าอีกคนหนึ่งห้ามปรามเขาว่าเจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือเพราะเจ้าก็เป็นคนถูกโทษเหมือนกันตอนนี้ได้พูดถึงเขาเองนั้นมองเห็นความผิดบาปของตัวเองคนเราเนี่ยนะครับเมื่อต้องการอยากจะรับการช่วยเหลือจากพระเจ้ารับการช่วยกู้จากพระเจ้าเราต้องมองเห็นความผิดพลาดถ้าเรามองเห็นความผิดพลาดของตัวเองพระเจ้าไม่สามารถช่วยเราได้ครับเพราะทุกคนล้วนแต่มีข้อผิดพลาดครับดังนั้นเองเราเองจะต้องเรียนรู้จากมองเห็นความผิดพลาดสังเกตมัทธิวบท5ข้อ3ได้เริ่มต้นที่ว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับดังนั้นเองคนที่จากจะพบกับความช่วยเหลือจากพระเจ้าจะต้องเป็นคนที่มองเห็นความผิดพลาดของตัวเองอันที่2ครับก็คือสารภาพเขาต้องสารภาพความจริงในข้อที่42บอกว่าแล้วคนนั้นทูลว่าพระเยซูเจ้าข้าขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าถึงแผ่นดินของพระองค์เขาได้ขอพระองค์เจ้านะครับเขาบอกกับตัวเองบอกว่าเขาเป็นคนผิดพลาดแล้วเขาขอพระองค์เจ้าทรงช่วยเหลือจะสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้จะเห็น3ขั้นตอน 1 มองเห็นความผิดบาป 2 สารภาพความจริงอันที่3ก็คือวิงวอนขอพระพรนั่นเป็นขั้นตอนที่กางเขนแห่งการช่วยกู้ที่จะเกิดขึ้นในข้อ 42 เขาใช้คำว่าพระเยซูเจ้าคำว่าพระเยซูเจ้าในคำนี้เนี่ยนะครับมาจากคำภาษาเดิมว่าคูริออสซึ่งหมายถึงว่าพระองค์เป็นเจ้านายสูงสุดเป็นที่เคารพสูงสุดเขาให้เกียรติพระองค์สูงสุดขอบคุณพระเจ้าครับผลที่เขาทำแบบนั้นนะครับผลที่เขามองเห็นความผิดพลาดสารภาพความจริงและวิงวอนขอพระพรเนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าวันนี้เราจะอยู่กับเจ้าในเมืองบรมสุขเกษมนั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงให้กับเขาเมื่อเราเองปรารถนาที่จะรับการช่วยกู้จากพระเจ้านะครับมองเห็นความผิดพลาดมองเห็นความบาปของเราสารภาพความจริงของเราและวิงวอนขอพระพรและเราจะไม่พลาดจากพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ครับพระเจ้าพรครับ